ทุกคนได้เห็นชีวจิตเล่มนี้กันหรือยัง เดือนกุมภาพันธ์มีนาคมนะคะ เล่มนี้มีอะไรอยู่ในนี้เอ่ย ทุกคนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยแปด มีใครยืนยิ้มแฉ่งอยู่ตรงนี้นะ วรารักษ์สู่โนนทอง สุขภาพปอดดีได้ด้วยโยคะหัวเราะ ทุกคนเข้ากับสถานการณ์โควิดตอนนี้เลยนะคะกำลังมาเลยนี่ใครยังไม่ได้อ่าน ใครยังไม่ได้มีชีวจิตเล่มนี้ต้องรีบไปซื้อนะคะ น่าจะสั่งซื้อย้อนหลังได้แล้วก็เป็นฉบับ e-magazine ก็น่าจะมี เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังคร่าวๆนะว่าหน้า หนึ่งร้อยแปด ตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ครูก็ให้สัมภาษณ์กับทางชีวจิตไว้เนาะ เอาคร่าวๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าคนอยากรู้รายละเอียดเนี่ยให้ไปตาม ซี เอฟ ชีวจิตเล่มนี้เองด้วยตัวเองนะคะ ในโลกยุคใหม่ที่มีแรงกดดันสูงเนี่ยทำให้คนสมัยนี้มีความเครียด จนหลายคนมีภาวะซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้น ใช่ไม่ใช่ มีใครมีบ้าง เสียงหัวเราะที่หายไป มีใครเสียงหัวเราะหายไปบ้าง สารภาพมาเสียโดยดี อาจเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าอะไร คนเราอ่ะมีความสุขน้อยลงกว่าเดิม แล้วเชื่อหรือไม่ว่าการหัวเราะนอกจากแสดงถึงฉันเลือกที่จะมีความสุขอ่ะ มันยังช่วยทำให้สุขภาพของเราอ่ะดีขึ้น ครูเก๋วรารักษ์สู่โนนทองนะคะ อดีตครูฝึกแอร์โฮสเตสสายการบิน Japan Airlines ครูเป็นแอร์โฮสเตสระดับ supervisor นะคะ แอร์ที่เสิร์ฟระดับ First Class ของ Japan Airlines ในสมัยนั้นน่ะ ซึ่งในสมัยนั้นน่ะมีคนไทยเพียง สี่สิบ คนที่สามารถเสิร์ฟ First Class บน Japan Airlines ได้นะทุกคน ครูเป็นหนึ่งในนั้นนะ ครูเก๋ของพวกเรา แต่ว่าเนาะ ก็โชคชะตาก็ป่วยไง <laughs> พอเป็นแอร์เนี่ยทุกคนก็คือเหมือนกับพอเราอ่ะใช้ชีวิตอยู่บนเครื่องบินเป็นหลักใช่ไหม ส่งผลให้ระดับออกซิเจนในร่างกายต่ำภูมิคุ้มกันทั้งระบบของครูก็ล้มเหลว แล้วก็ยังมีการตรวจพบว่าครูอาจเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งด้วยนะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นค่ะว่าทำไมครูเก๋จึงหันมาสนใจในศาสตร์ของสุขภาพอย่างจริงจังเนาะ เพราะครูพอครูป่วยป่วยป่วยตอนเป็นแอร์ใช่ไหมครูก็หาข้อมูลการรักษาโรคโดยแพทย์ทางเลือกแขนงต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็ครูก็เริ่มปฏิวัติตัวเอง เริ่มจากปฏิวัติการกินเนาะ โดยเลือกกินอาหาร ครูก็เรียกว่าเป็นปฏิบัติการหนีโรคเลยอะจนครูบินอยู่ สิบ ปีแล้วเลยตัดสินใจลาออกจากงานนะคะ จริงๆอะคนจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยมาฝึกโยคะหัวเราะต้องเป็นคนอารมณ์ดี ต้องเป็นคนตลก ต้องเป็นคนเฮฮาหรือเปล่า ครูจะบอกว่าไม่เลยทุกคน ครูเก๋เป็นคนเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดนะ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเกินไปมั้งเนาะ แล้วก็เลยทำให้ครูเนี่ยเป็นคนที่เครียด เป็นคนที่เครียดง่าย เป็นคนที่จริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ครูฝึกโยคะหัวเราะนี่อะไรทุกคน เพื่อที่ครูเองนี่แหละจะได้ลดความ perfectionist ในชีวิตของครูลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นเหมือนครูเนี่ย ครูแนะนำนะต้องมาฝึกโยคะหัวเราะนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น แล้วครูก็ได้รู้ว่าโยคะหัวเราะมีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพอย่างสุดๆมากๆเลย โดยเฉพาะเมื่อก่อนนะครูเป็นคนที่หายใจไม่เต็มอิ่ม มีใครที่หายใจไม่เต็มอิ่มบ้าง พวกคนเครียดเนี่ยตัวดีเลยนะ แล้วยุคสมัยนี้เราก้มหน้าตลอด เราเป็นสังคมก้มหน้านะทุกคน เราก้ม ก้มดูมือถือก้มอะไรใช่ไหม ทุกคนดูคลิปอยู่ตอนนี้ลองหายใจเลย ใครที่หายใจได้ไม่เต็มอิ่มบ้าง ยกมือขึ้น อืม เชื่อว่าต้องมีนะคะ พอเราเนี่ยไม่สามารถหายใจได้ลึกซึ้งถึงช่องท้องได้นะ ประสาทผ่อนคลายของเราจะไม่สามารถทำงานได้ คนยุคนี้ถึงไม่มีวิธี แล้วตอนนี้ทุกคนก็คือโควิดกำลังมา แล้วทำไมคนก็ยิ่งป่วยเยอะขึ้น ปอดของคนน่ะอ่อนแอ ใส่หน้ากากใส่แมสใช่ไหม ปอดก็ยิ่งไม่ดีนะคะทุกคน ก็คือต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา มีอะไรคะ หายใจอะไรเข้าไป คาร์บอนไดออกไซด์ออก แล้วก็หายใจ <laughs> ก็เอาคาร์บอนไดออกไซด์กลับเข้าไปเหมือนเดิม หัวเราะเปลี่ยนโลกได้นะคะทุกคน หัวเราะเปลี่ยนโลกได้เพราะอะไร ฮ่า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  เนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็พอเราฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เราจะได้ออกซิเจนเข้าปอดได้มากขึ้น เพราะว่าเราอ่ะคายคาร์บอนไดออกไซด์สารพิษหมักหมมที่ค้างค้างอยู่ในปอด ผ่านเสียงหัวเราะของเรา ช่วยร่างกายดี การที่ครูฝึกหัวเราะเนี่ยเพราะอะไร เพราะครูรักตัวเอง รักตัวเอง ครูเลยตั้งใจหัวเราะ นึกออกไหมคะ ครูตั้งใจหัวเราะ ครูตั้งใจใช้เสียงหัวเราะดูแลตัวเองอย่างจริงจังนะคะ จำไว้นะคะยิ่งช่วงนี้เป็นโควิด อวัยวะหลักของการหายใจของเราคือ ปอด เมื่อสุขภาพปอดไม่ดีเราก็จะยิ่งป่วย ถ้าเราหายใจออกได้ไม่ยาว เราจะมีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่หมักหมมค้างอยู่ในปอดของเราอะสูง แล้วทำให้ออกซิเจนเข้าไปน้อย แล้วระบบทุกอย่างในร่างกายของเราก็รวนตาม เวลาเราหัวเราะ ทุกคนลองหายใจเข้าอีกรอบหนึ่ง แล้วฮ่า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  นี่คือการหายใจออกนะ มันคือการหายใจออกที่ยาวที่สุด ในโลกนี้เท่าที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำได้ ทุกคนมองข้ามเสียงหัวเราะนะ แล้วพอเราหัวเราะเสร็จแล้วเราหายใจเข้ากลับไปอ่ะ เราจะรู้สึก หายใจได้อิ่มกว่าเดิมนะคะ การหัวเราะช่วยให้ออกซิเจนในปอดของเราเพิ่มขึ้น สังเกตนะว่าเวลาที่เราเครียดอ่ะ เราจะถอนหายใจบ่อยเพราะอะไร เพราะว่า เวลาเราเครียดหายใจสั้นตื้น ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในปอดอ่ะเพิ่มขึ้น ร่างกายก็เลยอยากจะเอาออกก็ แล้วหัวเราะเนี่ยเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาออกกำลังกายเนี่ยลองฝึกโยคะหัวเราะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการออกกำลังกายสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ออกซิเจนเยอะด้วย ออกซิเจนนี่เป็นหนึ่งในตัวเร่งปฏิกิริยาหลักสำหรับการเผาผลาญของร่างกาย ทุกคนครูเก๋อายุ ห้าสิบสาม ปีนะตอนเนี้ย ห้าสิบสาม นะ ทุกคนดูหน้าครูเก๋นะ นี่ไม่ได้ใช้แอปนะนี่คือกล้องกล้องที่ไม่ได้ผ่านฟิลเตอร์นะ นี่ครูไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นี่ครูทำให้ดูเลยนะ อายุ ห้าสิบสาม ดูตาดูผิว เพราะอะไร เพราะว่ากล้ามเนื้อครูแข็งแรง แล้วครูหัวเราะครูได้ออกซิเจนเข้ามาเติมหน้าตลอดเวลา ใครอยากสวย อยากอ่อนเยาว์อยากไม่แก่ ต้องหัวเราะนะคะ สุขภาพปอดก็ดีขึ้น แล้วก็โยคะหัวเราะช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ใช่ไม่ใช่ ถ้าหัวเราะได้อะจะยังเศร้าอยู่ไหมไหนลองออกเสียงสิ โฮโฮโฮ ฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮโฮ ฮ่าฮ่าฮ่าเศร้าได้ไหมเศร้าไม่ได้แล้วนะคะ ปัจจุบันครูเก๋ก็เลยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะ เป็น Master Trainer โยคะหัวเราะหนึ่งเดียวของเมืองไทย เวลาหัวเราะเนี่ย ตอนนี้ที่ดูคลิปอยู่เนี่ย ลองอ้าปากกว้างๆ ฮ่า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 ให้เสียงหัวเราะไหลออกมาจากพุงของเราเลยนะคะ โฮโฮฮ่าฮ่าแล้วมือดันไปลองดูนะ โฮโฮฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่าอันนี้คือการเริ่มต้นนะทุกคน แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกทางปาก สบายขึ้นไหมคะ โยคะหัวเราะควรจะฝึกตอนไหน ฝึกตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าที่สุดตื่นขึ้นมาฝึกเลยดีที่สุดเลยนะคะ ก็จะช่วยสลายความเครียดขจัดโรคร้ายทำลายความเศร้า ถือเป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดสำหรับใครที่อยากลองฝึกหัวเราะเพื่อให้สุขภาพปอดของตัวเองดีขึ้น ติดตามครูเกศนะคะ หัวเราะแล้วมีแต่เรื่องดีๆกับชีวิต การหัวเราะมีแต่ข้อดีมาหัวเราะไปพร้อมกับครูเกศติดตามครูเกศนะคะทุกคน